รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนในการใช้ชีวิต มาร่วมสร้างและเป็นกำลังใจให้กันและกัน มหัศจรรย์สร้างได้ ขอแค่คุณเชื่อ
Modern 9 TV ร่วมกับ มูลนิธิ Miracle of Life เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด เสนอ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อชุดอโรคาไลฟ์ค่ะ อยู่กับลิซ่าลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัยอีกเช่นเคยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เอาใจคนรักสุขภาพโดยเฉพาะค่ะ อยากให้คุณผู้ชมนั้นรู้ทันโรคนะคะ หันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะคะ จะได้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เรายังมีผู้ที่มีปัญหาสุขภาพโดยตรงนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ทราบกันด้วยว่าเขามีแนวคิด มีวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงนะคะ ถึงได้กลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ และช่วงท้ายของรายการค่ะห้ามพลาดเพราะว่าเรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้นะคะ ตั้งแต่สาเหตุของโรค วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา แล้วก็รวมไปถึงแนวทางการรักษาที่ถูกต้องด้วยค่ะ ถึงช่วงเคล็ดลับสุขภาพแล้วค่ะ วันนี้ลิซ่ามีเมนูพิเศษนะคะ มาเอาใจคุณแม่มือใหม่โดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าใครที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆนะคะ ยังคงมีภารกิจสำคัญนะคะ กับลูกน้อยของเราก็คือการให้นมลูกนั่นเองทำอย่างไรให้มีน้ำนมอย่างเพียงพอ ซึ่งสำคัญมากกับทารกน้อยวันนี้เรามีเมนูเรียกน้ำนมคุณแม่มาฝากกันค่ะ เคล็ดลับสุขภาพ ในช่วงเคล็ดลับสุขภาพวันนี้ลิซ่ามีเมนูดีๆมาฝากกันค่ะ เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอด นั่นก็คือ แกงเลียงผักรวมค่ะ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังสามารถช่วยเรียกน้ำนมได้อีกด้วย เราไปดูสรรพคุณต่างๆ ในแกงเลียงผักรวมกันเลยดีกว่าค่ะ แครอทมีเบต้าแคโรทีนสูง ร่างกายจะสังเคราะห์วิตามิน A จากเบต้าแคโรทีน วิตามิน A จะช่วยเสริมสร้างร่างกายคุณแม่ให้แข็งแรง ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของทารกค่ะ หัวปลี ผู้หญิงที่คลอดลูกใหม่ๆ ให้ทานหัวปลีเยอะๆนะคะ จะได้มีน้ำนมเลี้ยงลูกได้นาน เพราะว่าอุดมไปด้วยแคลเซียม โปรตีน ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส วิตามินซี เบต้าแคโรทีน การทานหัวปลีจะช่วยกระตุ้นน้ำนมแม่ ธาตุเหล็กจะช่วยบำรุงเลือด และช่วยเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่ด้วยค่ะ ใบแมงลักมีฤทธิ์ให้ความร้อนแก่ร่างกาย มีธาตุเหล็ก แคลเซียม วิตามิน B และวิตามินซีสูง ช่วยให้เลือดหมุนเวียนได้ดีและช่วยขับลมค่ะ ฟักทอง มีสารอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกายเยอะมากนะคะ ทั้งวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C ทั้งหมดนี้จะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ทำให้ผิวพรรณสดใส และที่สำคัญทำให้หน้าท้องลายน้อยลงด้วยค่ะ กุ้งเป็นอาหารที่ให้โปรตีน รวมถึงแร่ธาตุสำคัญอย่างแคลเซียม ซึ่งสำคัญกับคุณแม่ช่วงนี้เป็นอย่างมากนะคะ เพราะปริมาณแคลเซียมและแมกนีเซียมจะช่วยให้น้ำนมนั้นไหลได้อย่างต่อเนื่อง และมีปริมาณที่เยอะพอที่จะให้กับทารกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเมนูวันนี้ที่ลิซ่านำมาแนะนำในช่วงเคล็ดลับสุขภาพคงจะถูกใจคุณแม่มือใหม่ทั้งหลายนะคะ เพราะว่าภารกิจของเราเนี่ยยังไม่หมดแน่นอน ตั้งแต่ตั้งท้องมาจนหลังคลอดนะคะ น้ำนมแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะรายการของเราจะมีเคล็ดลับสุขภาพหรือว่าเมนูอะไรมาฝากนั้นต้องติดตามกันนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าเราจะมารับฟังประสบการณ์ตรงค่ะ จากผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
ช่วงกุญแจสุขภาพ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เอนไซม์ผมจะมาแนะนำความรู้เกี่ยวกับเอนไซม์ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกแขนงหนึ่ง ที่นำมาเสริมการรักษาควบคู่กับการแพทย์แผนปัจจุบันได้อย่างลงตัว เพื่อเสริมสุขภาพของทุกคนให้แข็งแรงครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเอนไซม์กันบ้าง ไปกันเลยครับ
เคยเห็นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะนะคะ ว่าคุณพุ่มพวงเสียชีวิตด้วยโรค SLE ก็เลยอยากรู้ว่าโรค SLE คือโรคอะไรอะค่ะ แล้วมันเป็นยังไง แล้วเอนไซม์เนี่ยค่ะ ช่วยอะไรได้บ้างคะ
เอนไซม์ช่วยได้แน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับโรค SLE หรือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องกันดีกว่านะครับ โรค SLE เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติในระบบภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันที่ไม่สามารถจดจำเนื้อเยื่อของร่างกายตนเองได้ คิดว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม จึงสร้างภูมิต้านทานมาทำลายเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายตนเอง โรคนี้สามารถก่อให้เกิดความผิดปกติในทุกอวัยวะของร่างกาย ผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง 20-45 ปี โดยเพศหญิงจะมีโอกาสเสี่ยงมากกว่าเพศชาย ปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรค SLE มีสาเหตุมาจากพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม ปัจจัยทางพันธุกรรมนั้น พบว่าผู้ที่มีญาติพี่น้องหรือฝาแฝดของผู้ป่วยโรค SLE จะมีโอกาสเป็นโรคนี้ได้สูง ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมส่งผลให้อาการของโรคกำเริบขึ้น ได้แก่ แสงแดด ความเครียด ยาบางชนิด สารเคมี เชื้อโรคต่างๆ ทั้งแบคทีเรียและไวรัส ผู้ป่วยโรค SLE จะมีอาการคือ มีไข้ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ผมร่วง ผู้ป่วยมักมีอาการปวดข้อเวลาที่โรคกำเริบ โดยเฉพาะข้อนิ้วมือ ข้อเท้า ข้อไหล่ มีผื่นแดงขึ้นที่หน้า บวมที่หน้าและเท้า แล้วเอนไซม์จะช่วยได้อย่างไร เอนไซม์สามารถช่วยคุณได้แน่นอนเลยครับ เอนไซม์ในกลุ่มโปรตีเอส หรือโบมิเลน ปาเปน ทริปซิน ไคโมทริปซิน เอนไซม์เหล่านี้จะลดอาการอักเสบ และยังเข้าไปกำจัดสารแปลกปลอมในระบบภูมิต้านทาน ที่เป็นสาเหตุทำให้ระบบภูมิต้านทานผิดเพี้ยนไปทำลายอวัยวะของตนเอง นั่นคือเอนไซม์เหล่านี้จะช่วยปรับสมดุลของระบบภูมิต้านทาน ลดกระบวนการที่ภูมิต้านทานทำลายอวัยวะลง และเอนไซม์กลุ่มเมตาบอลิกจะช่วยย่อยสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในกระแสเลือดทำให้อาการแพ้ทุเลาลง เอนไซม์จะทำให้ภูมิต้านทานดีขึ้น และช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่บกพร่องภายในร่างกาย ทุกคำถามที่คุณสงสัยให้มิสเตอร์เอนไซม์ไขคำตอบให้คุณนะครับ
ช่วงเฉลยสุขภาพ จากคำถามเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ เอนไซม์กลุ่มใดที่ช่วยในเรื่องการนอนไม่หลับ ข้อ A กลุ่มโปรตีเอส ข้อ B กลุ่มเมตาบอลิซึม คำตอบก็คือข้อ B กลุ่มเมตาบอลิซึม รายชื่อผู้ที่ตอบถูก 2 ท่านแรก และได้รับรางวัลเป็นผลิตภัณฑ์เจนิฟูดท่านละ 1 กล่อง มูลค่ากล่องละ 2,000 บาท ปรากฏที่หน้าจอขณะนี้นะครับ
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย โรงพยาบาล Miracle of Life เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อชุดอโรคาไลฟ์ค่ะ มาถึงช่วงที่ 2 แล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงของการแชร์ประสบการณ์ตรงค่ะ ของผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ วันนี้จะเกี่ยวข้องกับโรคอะไรนะคะทำให้ชีวิตของเขาต้องประสบปัญหาอย่างไรบ้าง และที่สำคัญเขามีแนวทางในการปรับเปลี่ยนชีวิตอย่างไร ถึงได้กลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ชื่อคุณวิทยาล่อทองนะครับ อายุ 37 ปีนะครับ อาการเริ่มแรกของพี่ก็จะมีผื่นตามลำตัว ขาแขนแล้วก็ศีรษะนะครับ รวมทั้งเล็บจะมีสะเก็ดสีขาวๆออกมา พอสะเก็ดลอกออกแล้วเนี่ยก็จะเป็นผื่นสีแดง ก็คือมันจะมีอาการ คันบ้างแสบบ้างนะครับ แต่สิ่งที่คือมันขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อาการเริ่มแรกที่เกิดขึ้นก็คือ เป็นผื่นขึ้นตามลำตัว ขา แขน และศีรษะ ซึ่งจะมีสะเก็ดสีขาวลอกออกมา มีอาการคันๆ แสบๆ คุณวิทยาก็รู้สึกสงสัยในความผิดปกติ จึงตัดสินใจไปหาหมอ เรื่องราวหรืออาการต่างๆที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันต่อเลยค่ะ
เขาก็ตรวจแล้วก็บอกแล้วว่าเป็นโรคสะเก็ดเงิน คุณหมอก็แจ้งว่าโรคนี้มันรักษาไม่หาย แล้วมันจะขึ้นเรื่อยๆ ได้รับยามาทา ทาเสร็จบางช่วงก็หาย บางช่วงก็ขึ้นเยอะ10กว่าปีได้นะครับ รักษาอยู่แบบเนี้ย บางช่วงขึ้นหนักเลย ในระดับที่ผมเป็นเนี่ยมันยังไม่ร้ายแรงมาก แต่ถามว่าเราต้องออกไปสังคมอะครับ ไปทำงานไปอะไรเนี่ย บางทีผมพูดตรงๆเลยนะ มันก็ดูเหมือนโรคผิวหนังที่มันน่ารังเกียจนะครับ แล้วมันเยอะ
อาการต่างๆที่เป็นนั้นคุณหมอสรุปได้ว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินค่ะ ซึ่งไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ คุณวิทยาต้องใช้ชีวิตกับโรคสะเก็ดเงินมาอย่างยาวนานถึง 14 ปี โรคนี้จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคุณวิทยาอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
งานที่เราทำอะครับ เราก็ต้องพบปะผู้คนนะเขาก็จะมองเราว่าเอ้ยคุณเป็นโรคอะไร เป็นโรคผิวหนังที่น่ารังเกียจหรือเปล่า หรือเขาอาจจะคิดไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกท้อนะในบางช่วง บางจังหวะก็ไม่ได้ไปหาแล้ว เพราะรู้สึกว่ามันไม่หายแล้ว บางช่วงก็ปล่อยเลยตามเลย แล้วมันก็ขึ้นเยอะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆก็รักษาตามที่เขาบอกครับ แต่ก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเลยนะครับ ถามว่าท้อไหมโอ้ยเรื่องท้อก็ท้อแหละ พี่ขึ้นแบบขนาดที่ว่าตรงเนี้ยเนี่ย แดงเป็นผื่นแบบ ผมหมดสิทธิ์ขึ้นนะครับ แล้วก็แดงแป๊ดเลย แล้วก็ลำตัวเนี่ย เต็มไปทั้งตัว เป็นสะเก็ดลอกลอกส่วนมือเนี่ย ตรงเล็บเนี่ยขาว ทั้งหมด
โรคสะเก็ดเงินนี้ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคุณวิทยาอย่างมาก ทำให้คุณวิทยาหมดความมั่นใจในตัวเอง จนกระทั่งคุณวิทยาหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้น ทานแต่สิ่งดีๆมีประโยชน์ อย่างพืชผักผลไม้ สุขภาพของคุณวิทยาจะเป็นอย่างไรต่อไป ไปชมกันเลยค่ะ
ก็คือพี่ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นเนี่ยนะครับ 1ทานอาหารที่ประโยชน์ 2พักผ่อนเยอะนะครับ 3หลีกเลี่ยงนะครับ สิ่งที่มันทำแล้วไม่ดีกับสุขภาพก็เริ่มสังเกตตัวเอง มันหาย 2เพื่อนทัก เอ้ยดูดีขึ้นนะ หน้าตาสดใสแผลที่เคยเกิดขึ้นมันหายไปได้ยังไง คือณวันนี้ ที่มันมีอยู่คือที่มือไม่มีแล้วหายไปหมด ศีรษะไม่เกิด ที่ลำตัวก็แทบจะไม่มีเลย กล้าที่จะดำเนินชีวิตออกไปข้างนอก เจอเพื่อนเจอฝูงมากกว่าเดิมนะครับ ก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นครับค่อนข้างเยอะครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณวิทยาด้วยนะคะที่มีสุขภาพที่ดีขึ้น เราควรหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพของเรา เชื่อว่าคุณผู้ชมก็จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะว่า มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อค่ะ ทางรายการของเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีกับผู้ป่วยโรคนี้ด้วยนะคะที่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติยังไงทางรายการก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับผู้ป่วยทุกคนด้วยรวมทางผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงในวันนี้ด้วยค่ะพักสักครู่นะคะช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะเพราะว่าช่วงสุดท้ายของรายการเราจะมีคุณหมอนะคะผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆนะคะวันนี้ถึงคิวของโรคไมเกรนค่ะใครที่ตอนนี้กำลังปวดหัวไม่แน่ใจว่าเอ๊ะที่ปวดอยู่เนี่ยเป็นโรคไมเกรนจริงหรือเปล่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะจะมีวิธีในการดูแลตัวเองและรักษาอย่างไรบ้างห้ามพลาดช่วงหน้าค่ะ
ช่วงคำถามสุขภาพ คำถามก็คือ เอนไซม์มีหน้าที่อย่างไรในร่างกายมนุษย์ ข้อ A ช่วยเร่งปฏิกิริยาภายในร่างกาย ข้อ B เปลี่ยนทิศทางของปฏิกิริยาได้ ส่งคำตอบมาที่ SMS พิมพ์ MOL เว้นวรรค A หรือ MOL เว้นวรรค B ส่งมาที่ 4111206 ครั้งละ 6 บาท 2 ท่านแรกที่ตอบถูกจะได้รับผลิตภัณฑ์เจนิฟูดท่านละ 1 กล่อง มูลค่ากล่องละ 2,000 บาท
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด อินโดมี่มีโกเร็ง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายค่ะของรายการ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อชุดอโรคาไลฟ์ค่ะตอนนี้คุณหมอนะคะที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไมเกรนพร้อมแล้วค่ะต้องขอต้อนรับนะคะดร.นายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุลค่ะผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การแพทย์บูรณาการและที่ปรึกษาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอกำพลค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการอีกครั้งนะคะคุณหมอวันนี้เป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วจี๊ดคุณหมอว่าหลายคนเป็นแล้วโอ้ยทรมานเหลือเกินเรื่องของการปวดไมเกรนนะคะนี่ต้องให้คุณหมอขยายความดีกว่าค่ะจริงๆแล้วไมเกรนเนี่ยมันคืออะไรคะคุณหมอ
ครับ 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 ไมเกรนก็คือการปวดศีรษะข้างเดียว แต่ลักษณะที่โดดเด่นก็คือมักจะมีอาการที่เรียกออร่าก็คือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวนำมาก่อนนะครับ
ค่ะ
สาเหตุของไมเกรนเนี่ยนะครับ เกิดจากการที่หลอดเลือดของเราเนี่ย มันขยายตัวมากเกินไป มันไปดึงรั้งเอาเส้นประสาทที่อยู่ในเยื่อหุ้มสมอง
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดอาการปวดที่รุนแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะใช้
ค่ะ
ยาที่มีฤทธิ์ในการให้หลอดเลือดมันไม่ขยายตัวมากนัก
คือมันหดตัวลงอย่างนี้นะคะ
อย่างเช่นชื่อคาฟากอตเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
แต่ผมว่าสิ่งที่เราน่าจะสนใจมากกว่า
ค่ะ
ก็คือเรื่องปวดศีรษะในภาพรวม
ค่ะ
เพราะไมเกรนเป็นส่วนหนึ่งของการปวดหัว
มันจริงมันมีหลายอาการหลายแบบ
มีหลายแบบแล้วก็ถ้ารักษาผิดทางเข้าใจผิดก็จะลำบาก
อืม
คราวนี้สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ เวลาพูดถึงไมเกรน ก็มักจะไปเปรียบเทียบว่าเราปวดหัวข้างเดียว
ค่ะ
คนที่ปวดหัวข้างเดียวทุกคนไม่ได้เป็นไมเกรน แล้วก็อาการไมเกรนเนี่ยนะครับอาจจะมีอาการที่แตกต่างจากปวดหัวธรรมดาอย่างที่บอกแล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวด้วย
ค่ะร่วมด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับ ท่านผู้ชมทางบ้าน อาการปวดศีรษะ แยกแยะให้ออกก่อนว่าเป็นชนิดไหน
ค่ะ
ที่ถ้าไม่รุนแรงนะครับยาที่ผมอยากจะแนะนำจะเป็นยาพื้นๆ ก็คือพวกพาราเซตามอล กับแอสไพริน
ค่ะแต่ลิซ่าเชื่อว่าคนทำงานสมัยปัจจุบันนะคะคุณหมอยังมีเรื่องของไมเกรนค่อนข้างเยอะแต่อาจจะไม่แน่ใจว่านอกเหนือจากเรื่องของเส้นเลือดแล้วมันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นไหมคะคุณหมอที่ทำให้เป็นมากเป็นน้อยแตกต่างกันนะคะ
เป็นคำถามที่ดี อันดับหนึ่งคือความเครียด
ค่ะ
นอนไม่หลับ
อืม
เพราะฉะนั้นหลายคนนะครับที่เป็นไมเกรนเนี่ยถามตัวเองนะครับ ถ้าเผื่อสบายอารมณ์ พักผ่อนนอนหลับสบายไม่มีอาการหรอก
จะไม่ปี๊ดขึ้นมานะคะ
เพราะไม่มีแรงกระตุ้น
ค่ะ
ความเครียดเป็นกับนอนไม่หลับเป็นอัตราสูงสุดอันหนึ่ง กับหลายท่านเนี่ยนะครับจะไวต่อการถูกกระตุ้นด้วยแสง อย่างเช่นพวกนี้นะครับถ้าไป ดิสโก้แล้วก็มีไฟแวบๆเนี่ย
ค่ะ
บังเอิญอาจจะกระตุ้นไมเกรนมากขึ้น หรือบางคนเนี่ยนะครับเวลานั่งรถไฟหรือขับรถเร็วๆเนี่ยนะครับชอบมองสายฟ้าที่วิ่งผ่าน พวกนี้ถ้ามีความเสี่ยงเรื่องไมเกรนอาจจะกระตุ้นให้แรงขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตว่ามีอะไรที่ไปกระตุ้นมันแล้วก็หลีกเลี่ยงซะ
ค่ะคุณหมอคะถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการอย่างที่คุณหมอบอกว่ามีอาการไมเกรนอย่างเงี้ยนะคะแล้วไม่รักษาหรือว่าไม่ดูแลตัวเองอย่างที่คุณหมอแนะนำมันมีโอกาสพัฒนาไปเป็นโรคอื่นๆด้วยไหมคะคุณหมอ
มันก็จะทำให้คุณภาพชีวิตถดถอยนะครับ เพราะว่าถ้าเราปวดหัวรุนแรงเนี่ยเราทำงานก็ไม่ได้เรียนหนังสือก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นด้านนี้มันเป็นการบั่นทอนคุณภาพชีวิตอย่างร้ายแรงพอสมควร
ค่ะ
คราวนี้เวลาที่เราจะ รับประทานอาหารหลายอย่างเนี่ยนะครับ เราก็พบว่าตัวหนึ่งนะครับเวลาคนปวดหัวไมเกรนเนี่ย ก็อาจจะดีขึ้นเวลากินช็อกโกแลต
อ๋อ
เพราะเราเลยพบว่ามีสารอาหารหลายชนิด
โอ้
ที่สามารถกินแล้วก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดได้เหมือนกัน
ค่ะ แต่เคยได้ยินแบบผิดๆมาเหมือนกันนะคะว่ากินยิ่งกินช็อกโกแลตยิ่งปวดหัวคุณหมอ
มันก็ขึ้นอยู่กับชนิดที่กินกับ บางครั้งเนี่ย
หรือต้องเป็น dark chocolate หรือเปล่าคะ
คือโอเคครับถ้ากรณีที่เกี่ยวข้องกับความเครียดเนี่ยนะครับในช็อกโกแลตเนี่ยจะมีสารชื่อทริปโตแฟน
ทริปโตแฟนค่ะ
เมื่อกินเข้าไปแล้วมันจะสร้างเซโรโทนินซึ่งจะลดความเครียด
อ๋อกินแล้วผ่อนคลาย
เพราะฉะนั้น ถ้าปวดหัวจากความเครียดพวกนี้จะตรงกว่า
อืม
แต่ว่าถ้าเผื่อมันมีสารที่มีการขยายหลอดเลือด
ค่ะ
ซึ่งในช็อกโกแลตมีน้อยครับไม่ถึงขนาดนั้น
อืมอย่างนี้
เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะอย่างนี้ใครที่ทำงานเครียดๆหนักๆในสภาพแวดล้อมที่มีแต่ความเครียดอาจจะพกช็อกโกแลตติดตัวไว้สักนิดหนึ่ง
ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะกลัวอ้วน แต่ว่าถ้า
ค่ะ ปริมาณน้อย
ก็ยังปลอดภัยกว่าจะไปกิน
ๆการทานยาเองนะคะ
ยา ต่างๆ กับอีกทางหนึ่งที่อยากจะสอนตัวเองว่า
ค่ะ
ให้ช่วย เบรก พักบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าคร่ำเคร่งกันตลอด
ค่ะ
วิธีการผ่อนคลายนะครับ
ค่ะ
ง่ายๆอันหนึ่งก็คือการมองไปไกลๆ
อืม
ทำให้จิตมันล่องลอยไป
โห อันนี้ช่วยได้มากนะคะคุณหมอเชื่อว่าอย่างนั้นเชื่อว่าจิตเนี่ยสั่งกายของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นเทคนิคนะคะแบบง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากอาการปวดหัวโดยทั่วไปรวมทั้งเรื่องของไมเกรนด้วย
ใช่ครับ ถูกครับ ครับ
นะคะแล้วก็ได้ทราบถึงแนวทางในการรักษาในปัจจุบันไปแล้วตอนนี้มาคำถามทางบ้านบ้างดีกว่าคุณหมอคะถามเรื่องของการปวดเหมือนกันค่ะอันนี้ไม่ปวดหัวแล้วบอกว่าอยากทราบว่าการปวดไส้ติ่งกับปวดโรคกระเพาะเนี่ยมันปวดต่างกันไหมคะคุณหมอ
โอเคครับก็ถามสั้นเดี๋ยวขอตอบยาวนิดนึงเพราะน่าสนใจ
ค่ะ
อาการปวดเนี่ยนะครับมันจะเหมือนกันพื้นฐานนะครับ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุมันคืออะไร เมื่อกี้คำถามคือปวดกระเพาะกับปวดไส้ติ่งใช่ไหมครับ
ไส้ติ่งค่ะ
เราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาปวดไส้ติ่งเนี่ยไส้ติ่งมันอยู่ตรงไหน
นั่นสิคะคุณหมอ
มันเป็นส่วนติ่งของลำไส้ใหญ่ มันจะอยู่ด้านขวา
ขวา
นะครับด้านขวาล่าง
ค่ะ ขวาล่างด้วย
เพราะฉะนั้นบริเวณที่เป็นเนี่ยนะครับ เวลาที่เราเจ็บมันจะเจ็บเสียวเท่านั้น และยิ่งถ้าเรากดนิ้วเข้าไป
ค่ะ
มันจะรู้สึกสะดุ้งเลย
โอ้เจ็บเลย
ใช่ครับ
เลย
คราวนี้ บางคนเนี่ยประหลาด ถึงไส้ติ่งอยู่ทางขวาเนี่ยแต่ไปแสดงอาการที่สะดือ
อ้าวมาปวดรอบๆตรงนี้แทนเหรอคะ
อันนี้ ใช่ครับเขาเรียก refer pain คราวนี้การปวดที่กระเพาะเนี่ยมันยังมีที่กระเพาะกับลำไส้เล็กส่วนต้นซึ่งไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าอาการปวดที่ไม่รุนแรง เราสามารถกินยาลดกรดได้
ค่ะ
ถ้ากินยาลดกรดแล้วดีขึ้นก็ไม่ต้องไปพบแพทย์
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นปวดกระเพาะไปกินแอสไพรินจะหนักขึ้นนะครับ เพราะแอสไพรินกัดกระเพาะก็แยกให้ออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างก็แยกแยะก่อนว่าเป็นอะไร แล้วก็ใช้วิธีการรักษาที่ตรงจุด
ค่ะ
ก็จะดีขึ้น
นี่เพราะฉะนั้นไส้ติ่งกับโรคกระเพาะนี่โอ้โหคนละเรื่องเลยนะคะคุณหมอ
คนละเรื่องกันนะครับ
นะคะเอาละค่ะก็ได้คำตอบไปแล้วจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะส่วนท่านไหนที่ยังจะมีคำถามเรื่องของสุขภาพอยากจะถามคุณหมอประจำรายการของเราก็สามารถส่งคำถามของคุณมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะดร.นายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุลผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การแพทย์บูรณาการนะคะแล้วก็ที่ปรึกษาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
ยินดีครับ
วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อชุดอโรคาไลฟ์ค่ะติดตามรายการของเราได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะทุกวันศุกร์เวลา 16:30 น.ทาง Modern 9 TV ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะเจนี่ฟู้ดและขอขอบคุณเครื่องสำอางลิซาเบธอาร์เดนด้วยค่ะวันนี้ลิซ่าลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัยลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ